เช่นเดียวกันครับพาคุณผู้ชมไปดูนักวิ่งกว่า 800 คนเข้าร่วมการแข่งขันวิ่งการกุศลวังศรีมินิมาราธอน 2020 รายได้ดังกล่าวนะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนโรงเรียนบ้านวังศรีครับ โรงเรียนบ้านวังศรีจัดการแข่งขันวิ่งการกุศลวังศรีมินิมาราธอน 2020 โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคเอกชนและภาครัฐตลอดจนประชาชนตำบลศพแม่ขาให้การสนับสนุนการจัดงานมีนักวิ่งกว่า 800 คนเข้าร่วมกิจกรรมเริ่มปล่อยตัวนักวิ่งประเภทมินิมาราธอนและประเภทฟันรันบริเวณหน้าโรงเรียนผ่านชุมชนตลาดสวนไร่นาของชาวบ้านตำบลศพแม่ขาและกลับมาเข้าเส้นชัยที่จุดเดิมรวมระยะทาง 10 กิโลเมตรและ 5 กิโลเมตรรายได้ส่วนหนึ่งนำไปใช้กิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนโรงเรียนบ้านวังศรีพร้อมทั้งส่งเสริมให้คณะครูบุคลากรทางการศึกษาประชาชนนักเรียนได้ออกกำลังกายเป็นประจำซึ่งจะส่งผลให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมีสุขภาพจิตดีและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ
ค่ะ